สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักของครูปิ่นทุกคนค่ะ วันนี้เด็กๆยังเรียนอยู่ในหน่วยของเล่นของใช้ และวันนี้นะคะ ครูปิ่นก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของเล่นและของใช้ค่ะ เอ๊ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าของเล่นที่เด็กๆเล่นอยู่มีกี่ประเภท เด็กๆอยากทราบไหมคะ ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
ของเล่นประเภทที่ 1 คือของเล่นที่ทำมาจากผ้า ได้แก่ ตุ๊กตา เวลาเด็กๆจับ เด็กๆก็จะรู้สึกถึงความนิ่มและก็นุ่มนั่นเอง ต่อมาประเภทที่ 2 ก็คือ ของเล่นที่ทำมาจากไม้ ได้แก่ บล็อก ไม้โยก เวลาเด็กๆจับ เด็กๆก็จะรู้สึกถึงความแข็งและก็ความทนทานนั่นเองค่ะ ต่อมาประเภทที่ 3 ก็คือ ของเล่นที่ทำมาจากพลาสติก ได้แก่ ลูกบอล ตัวต่อพลาสติก หรือว่าเลโก้ ชุดพลาสติกของเล่นหาดทราย ประเภทที่ 4 ก็คือ ของเล่นที่ทำมาจากธรรมชาติ ได้แก่ ม้าก้านกล้วย ปืนก้านกล้วยนั่นเอง และสุดท้ายประเภทที่ 5 ของเล่นที่ทำมาจากโลหะ ได้แก่ สกูตเตอร์ หุ่นยนต์ ซึ่งจะมีความแข็งแรงนั่นเองค่ะเด็กๆ
เด็กๆ ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของเล่นทั้ง 5 ประเภทกันไปแล้วนะคะ ต่อมาเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของใช้กันบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ประเภทของใช้มีทั้งหมด 2 ประเภท คือของใช้ส่วนตัวและของใช้ส่วนรวม ของใช้ส่วนตัวได้แก่ แก้วน้ำ ช้อนส้อม จาน แปรงสีฟัน และผ้าเช็ดหน้า โดยของใช้เหล่านี้เด็กๆสามารถใช้ได้เพียงคนเดียว ไม่สามารถแบ่งให้คนอื่นใช้ได้ เพื่อสุขอนามัยที่ดี และป้องกันเชื้อโรคต่างๆ นั่นเอง ของใช้ส่วนรวมได้แก่ อุปกรณ์เครื่องเขียน ไม้กวาด ถังขยะ โต๊ะเก้าอี้ ซึ่งของเหล่านี้เด็กๆสามารถใช้ร่วมกันกับเพื่อนๆ แบ่งให้เพื่อนๆใช้ด้วยกันได้
และเด็กๆ ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของเล่นและของใช้กันไปแล้วนะคะ เด็กๆ อย่าลืมหมั่นดูแลรักษาความสะอาดทั้งของเล่นและของใช้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เชื้อโรคเข้ามาสู่ร่างกายของเราได้ สำหรับวันนี้ครูปิ่นก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้า สวัสดีค่ะ